C G N T V.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งนะครับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีจะมานำพระวจนะของพระเจ้ามาสู่พี่น้องในเช้าวันนี้นะครับในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสาม จนถึงข้อ สี่สิบหก นะครับ
มัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสามสิบสามถึงสี่สิบหก
จงฟังอุปมาอีกเรื่องหนึ่ง มีเจ้าของที่ดินคนหนึ่งทำสวนองุ่นไว้ เขาทำรั้วล้อมรอบ ขุดบ่อย่ำองุ่นในสวนนั้น และสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่า แล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูเก็บพืชผล จึงใช้บรรดาทาสไปหาพวกคนเช่าสวน เพื่อจะรับพืชผลของเขา แต่คนเช่าสวนเหล่านั้นจับคนของเขาไปเฆี่ยนตีคนหนึ่ง ฆ่าเสียคนหนึ่ง เอาหินขว้างจนตายคนหนึ่ง เขาก็ใช้พวกทาสอื่นๆ ซึ่งมากกว่าครั้งก่อนไปอีก แต่พวกคนเช่าสวนก็ทำกับพวกเขาเช่นเดิม ภายหลังเขาก็ใช้บุตรของเขาไปหากล่าวว่า พวกเขาจะเคารพลูกของเรา แต่เมื่อพวกคนเช่าสวนเห็นบุตรเจ้าของสวนมาก็พูดกันว่า คนนี้แหละเป็นทายาท ฆ่าเขาเสีย แล้วเราก็จะได้มรดกของเขา พวกเขาจึงพากันจับบุตรนั้นผลักออกไปนอกสวนแล้วฆ่า เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าของสวนมา ท่านจะทำอย่างไรกับพวกคนเช่าสวนนั้น พวกเขาทูลตอบว่า ท่านจะฆ่าคนร้ายเหล่านั้นให้ตายอย่างทุกข์ทรมาน และจะให้สวนนั้นแก่คนเช่าอื่นที่จะแบ่งพืชผลให้ตามฤดูกาล พระเยซูตรัสว่า ท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือที่ว่า ศิลาที่บรรดาช่างก่อสร้างทิ้งแล้ว กลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา เพราะเหตุนี้เราบอกพวกท่านว่า แผ่นดินของพระเจ้าจะต้องเอาไปจากท่าน ยกให้กับชนชาติหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดผลสมกับแผ่นดินนั้น ใครล้มทับศิลานี้ คนนั้นจะต้องแตกหักไป และศิลานั้นจะตกทับใคร คนนั้นจะแหลกละเอียดไป เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกฟาริสีได้ยินอุปมาเหล่านั้น ก็ยังรู้ว่าพระองค์ตรัสเล็งถึงพวกเขา เขาอยากจะจับพระองค์ แต่กลัวฝูงชน เพราะเขาทั้งหลายถือว่าพระองค์เป็นผู้เผยพระวจนะ
พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับได้เป็นคำอุปมาเรื่องสวนองุ่นกับคนเช่า ถ้าพี่น้องตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างดีพี่น้องจะรู้เลยครับว่านี่เป็นคำอุปมาอุปไมยซึ่งถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจ นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า allegory นะครับก็คืออุทาหรณ์สอนใจซึ่งมาจากคำอุปมานั่นเองผมจะไปถึงการอธิบายเลยนะครับอุปมาเรื่องนี้เป็นเรื่องของเจ้าของสวนที่ทำสวนองุ่นล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สกัดบ่อหญ้าองุ่นเรียบร้อยแล้วสร้างหอเฝ้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ชาวสวนมาเช่าครับ พี่น้องครับเจ้าของที่ดินเจ้าของสวนนี้หมายถึงพระเจ้า สวนองุ่นนี้นะครับหมายถึงชนชาติอิสราเอล คนเช่าสวนก็คือคนอิสราเอลหรือผู้นำชนชาติอิสราเอลพวกผู้นำศาสนาทั้งหลายนะครับทาสที่ถูกใช้จากเจ้าของสวนเจ้าของที่ดินนั้นก็หมายถึงผู้เผยพระวจนะและลูกชายของเจ้าของสวนนั้นก็เปรียบเสมือนกับพระเยซูคริสต์ครับ แล้วก็ผลผลิตก็คือลูกองุ่นหรือน้ำองุ่นหรือแม้กระทั่งเหล้าองุ่นที่เกิดขึ้นที่เป็นผลผลิตก็หมายถึงการเกิดผลมากเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า นะครับนี่คือข้ออธิบายว่าตัวละครในอุทาหรณ์อุปมาอุปไมยของพระเยซูนี้หมายถึงอะไร ผมขอทวนอีกครั้งนะครับเจ้าของสวนองุ่นคือพระเจ้านะครับสวนองุ่นหมายถึงชนชาติอิสราเอล คนเช่าสวนก็คือผู้นำศาสนานะครับทาสที่ถูกใช้ไปเก็บผลผลิตต่างๆนะครับตามความปรารถนาของเจ้าของสวนก็คือบรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหลายส่วนลูกชายของเจ้าของสวนก็คือพระเยซูคริสต์ นะครับ พี่น้องครับบทเรียนจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ บทเรียนแรกครับพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างทุกอย่างเรียบร้อยสำหรับลูกของพระองค์ชนชาติของพระองค์ เพราะอะไรครับในข้อที่สามสิบสามบอกว่ายังมีเจ้าของสวนผู้หนึ่งได้ทำสวนองุ่นล้อมรั้วไว้รอบแล้วนะครับเขาได้สกัดบ่อหญ้าองุ่นในสวนสร้างหอพักหอเฝ้าแล้ว พี่น้องครับทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วแล้วก็เอามาให้ชาวสวนชาวสวนหมายถึงใครครับก็คือผู้นำศาสนานั่นแหละ คอยดูแลนะครับสวนองุ่นนี้หมายถึงชนชาติอิสราเอลเห็นไหมครับคอยดูแลสวนให้เรียบร้อยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ความมุ่งหมายของเจ้าของสวนนี่คือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยหลักของพระเจ้าเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเกิดขึ้นคือว่าพวกคนเช่าสวนเนี่ยเบี้ยว นะครับไม่ทำตามความประสงค์ของเจ้าของสวนเลยแล้วเจ้าของสวนเนี่ยก็ส่งบรรดาทาสไปพยายามที่จะไปกระตุ้นไปบอกไปทวงนะครับนั่นหมายความว่าพระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะทั้งหลายครับบรรดาประกาศกของพระเจ้านะครับผู้เผยพระวจนะผู้พยากรณ์ทั้งหลายเนี่ยไปเตือนอิสราเอลเตือนแล้วเตือนเล่าเตือนแล้วเตือนเล่าเขาก็ยังไม่ยอมเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือในที่สุดพระเจ้าก็ส่งพระเยซูมาเปรียบเสมือนกับเจ้าของสวนครับเจ้าของสวนเนี่ยส่งลูกชายลูกชายไป บรรดาชาวสวนนั้นก็จับลูกชายนั้นฆ่าเสีย พี่น้องครับนั่นคือบทเรียนอีกบทหนึ่งครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเจ้าให้โอกาสหลายครั้งทีเดียวให้กับชนชาติอิสราเอลเช่นเดียวกันครับพระเจ้าก็ให้โอกาสพวกเราหลายครั้งเลยในการที่เราจะกลับใจ เพราะฉะนั้นพระเจ้าของเรานี่ได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สอง Our God is the God of the second chance นะครับก็คือว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สอง อิสราเอลไม่ต้องปลูกต้นไม้เองไม่ต้องปลูกสวนองุ่นเองอิสราเอลไม่ต้องสกัดบ่อย่ำสวนองุ่นนะครับอิสราเอลไม่ต้องสร้างหอเฝ้าอยู่ดีอิสราเอลก็พระเจ้าก็ให้เข้ามานั่นคือการเลือกสรรนั่นคือพระคุณของพระเจ้าต่อที่มีต่อชนชาติของพระองค์ พี่น้องครับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับถ้าอ่านดีๆมีการย้ำเน้นถึงคำว่าผลนะครับอยู่สามครั้งด้วยกัน แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเจ้าของสวนนั้นย้ำเน้นเรื่องของการเก็บเกี่ยวย้ำเน้นเรื่องของการเกิดผล การเกิดผลในชีวิต ของคริสเตียนคืออะไรครับเกิดผลมากผลมากนี่หมายถึงผลอะไรผลแห่งชีวิตที่บริสุทธิ์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า holy life นะครับหรือ holy living การดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และเน้นในการส่งมอบผลนะครับเวลาคนเช่าสวนองุ่นแล้วเขาต้องส่งมอบผลใช่ไหมครับการตรวจสอบการตัดสินผลมากผลน้อยบำเหน็จมาจากพระเจ้า ในที่สุดพี่น้องครับพระคัมภีร์จบตอนนี้นะครับก็คือว่า พระคัมภีร์บอกว่าจะให้สวนนั้นแก่คนเช่าอื่นที่จะแบ่งผลให้โดยถูกต้องตามฤดูกาลต่อไป มีความหมายไหมครับหมายความหมายว่าในสุดแล้วถ้าชนชาติอิสราเอลไม่รับและฆ่าพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าพระบิดาคือพระเยซูคริสต์ ความรอดนั้นจะไปถึงกลุ่มคนกลุ่มใหม่หรือเปลี่ยนผู้เช่าใหม่นะครับ ซึ่งคนกลุ่มนั้นก็คือพวกเราที่ได้เรียกว่าคริสเตียน พี่น้องครับสรุปในวันนี้ครับถ้าเราไม่ตั้งใจเชื่อฟังนะครับเหมือนกับพวกคนเช่าสวนกลุ่มแรกถ้าเราตั้งใจที่จะโกงถ้าเราคิดที่จะยึดทรัพย์นะคิดชั่วร้ายนะครับยึดที่ดินของเจ้าของสวนเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องบาปนักหนาครับเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของสวน คิดว่าเจ้าของสวนอยู่ไกลและฉีกสัญญาที่เคยทำกับเจ้าของสวนด้วยการไม่เชื่อฟัง แม้ว่าจะมีการเตือนครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตามมรดกนั้นจะถูกยกออกไปครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับ พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะประทานพระพรของพระเจ้าไปสู่ลูกหลาน แต่ถ้าพระพรจะติดขัดอยู่ในรุ่นของเราก็เพราะว่าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเท่าที่เราควรจะเชื่อฟังครับ ขอเป็นข้อคิดในเช้าวันนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระคัมภีร์ตอนนี้สอนพวกข้าพงหลายให้เชื่อฟังสอนข้าพงหลายได้รับการตักเตือนสอนข้าพงหลายได้เข้าใจถึงเรื่องของการกลับใจใหม่ ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายสัมผัสความรักของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงแบ่งปันพระองค์ทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมเพรียงและเพียงพอเสมอ ขอขอบพระคุณพระองค์ขอให้ความพอเพียงนี้จะทำให้ข้าพงหลายนั้นตั้งใจที่รับใช้พระเจ้า มีชีวิตที่เกิดผล มีชีวิตที่ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดว่ารายการนี้น่าสนใจนะครับและรายการของ cgntv ผมเชื่อแน่ว่าน่าสนใจทุกๆรายการครับถ้าพี่น้องต้องการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากท่านปรารถนาที่จะสื่อสารกับเรานะครับส่งคำติชมของท่านหรือส่งความประทับใจของท่านนะครับใน YouTube Facebook ของ cgntv Thailand ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ